สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองซอเบียร์พาโชคค่ะ มื้อนี้กะ มาพอกันคลิปที่สองเนาะค่ะ สรุปตัวเลขค่ะด่วนๆสุดท้ายเลย สรุปตัวเลขของกะจะมีอ่า เลขลับซอเบียร์เนาะค่ะ แล้วก็สำนักของอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะ ตัวเลขของอาจารย์วัดป่าแล้วก็เซียนลับเนาะค่ะ เลขเซียนลับแล้วก็ซอเบียร์ฝันเนาะ นี่ค่ะ สรุปเดี๋ยวที่ซอเบียร์ที่ไอ ติดตามให้กับมีอยู่นี่ค่ะ คือเด็ดๆเนาะค่ะ เอาเด็ดๆมาปล่อยเนาะ อันนี้ก็คือเลขต่องวดของอาจารย์วัดป่าช้าเนาะค่ะ เลขต่องวดเพิ่น นี่ค่ะต่องวด ต่องวดก็คือตามตัวเลขออกมาก็คือตามมาเลยก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ สองหนึ่งห้าเนาะค่ะ แล้วก็จะมี เลขดัง อาจารย์วัดป่าช้า สามเก้าแปดแล้วก็มีหกห้อยอ่าเพิ่นก็เน้นไปที่สามเก้าก่อนเนาะค่ะ สามเก้า ค่ะนี่ค่ะ เลขนางของอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะอันนี้ก็จะไปเร็วๆให้เนาะค่ะเพราะว่า อ่าเดี๋ยวมันจะจับใจบ่ทันเนาะเดี๋ยวจะลงคลิป ไว้ให้เร็วๆเนาะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายของอาจารย์วัดป่าค่ะตัวเลขเขาเจ้ากับเปลี่ยนแต่ตัวยังเหมือนเดิมแค่สลับตำแหน่งก็คือแปดสามเก้าค่ะปกติคือสามเก้าแปดเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นแปดสามเก้า นี่ค่ะ เลขอาจารย์วัดป่าจะมีอยู่ ชุดนี้ชุดนี้ก็เป็นสาม สามเก้าแปดสามเก้าหกได้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมีหกเอาหกขึ้นมาเกี่ยวกับแปดก็ยังได้เนาะ หกอาจจะอยู่ล่างบ่ ล่างหกบ่หือ <laughs> อันนี้ก็เดาเนาะค่ะอันนี้ก็คือเว้าเล่นเว้าม่วนไปจะคือพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสอบเด็กกับพิจารณา เพราะว่าว่าหกอยู่ข้างล่างเนาะหกอยู่ข้างล่าง อันนี้เอามาสามารถเอามาวิ่นกันได้เลยค่ะเอาเอามาวิ่นกันได้เนาะ โค้งสุดท้ายอาจารย์ให้เน้นๆฟันๆก็มีแปดสามเก้ากับสามสองถ้าเกิดผู้ใดงบน้อยก็คือเล่นแค่สามสองเนาะค่ะเจ็ดก็ห้อยมาอีก สามารถเอาขึ้นไปเจ็ดสองเจ็ดสามค่ะได้ค่ะเจ็ดสองเจ็ดสามได้ค่ะ ก็คือเอาไปเป็นแนวทางผู้ใดมีงบหลายเนาะมีทุนมีทุนเล่นหลายก็เอาไปสามารถเอาไปวิ่นได้หลายตัวถ้าเกิดผู้ใดงบน้อยอาจารย์ก็ให้แค่ สามสองเนาะค่ะเน้นที่สามสองเนาะ นี่ค่ะของอาจารย์วัดป่าช้าเราค่ะวัดป่าช้าจอมศรีค่ะผู้ใดสนใจที่จะไปเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ รับโชครับลาภก็เพิ่นก็สามารถที่สิโทรสอบถามเนาะค่ะสอบถามทางแอดมินสอบถามอ่า บอย หมองเพิ่นอยู่เนาะค่ะว่าเพิ่นอยู่หมองใดสอบถามแอดมินได้ค่ะหรือว่าผู้ใดอยู่ไกลบ่สะดวกเนาะค่ะสามารถที่สิติดต่อผ่านแอดมินได้ค่ะเป็นอ่า อ่าบอกบุญเนาะค่ะสื่อกลางไปจัดการให้เนาะ มาค่ะเลขลับซอเบียค่ะเลขลับซอเบีย อ่าอันนี้ก็คือปล่อยไปแล้วตั้งแต่อ่า ไอ้ต่องวดเนาะค่ะอันนี้ก็เอามาสรุปให้เนาะค่ะเอามาสรุป งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะ ได้รู้แล้วเนาะค่ะ วิ่งไปที่สองกับห้าค่ะเลขวิ่งเลขลับสายซอเบียแล้วก็เลขสามตัวบนก็จะให้ สี่หางเนาะค่ะสามารถตัดสองตัวเล่นได้เนาะค่ะคือสอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สามเออสอง สาม สามแล้วก็ห้า เก้า หกค่ะเน้นไปที่ห้า เก้า หกนะคะสามตัวเนาะสามารถเอาตัวนี้ ไปตัดสองตัวเล่นได้ค่ะ แล้วก็สองตัว จะมีสี่ เจ็ดค่ะสอง สาม สอง สี่ค่ะ หก เก้าค่ะแล้วก็สี่ ห้าแล้วก็เจ็ด เจ็ดค่ะเน้นไปที่สี่ เจ็ดค่ะ สามารถเอาไป วิ่งเออบนวิ่งเอาไปสามารถเอาไปบนได้ อาจจะมาบนงวดเมื่อกี้กับมาบนอยู่ค่ะเน้นบนก็ขึ้นบนนะคะเล่นล่างล่างก็คือเกือบเข้าเนาะ เป็นแต่เพิ่นกับฟันบนฟันล่าง บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยค่ะ นี่ค่ะ เลขลับสายซอเบียนะคะ เข่าค่ะงวดเมื่อกี้ก็เข้านะคะศูนย์หกบนเน้นไปที่ศูนย์หกบน ก็เข้าหกบนค่ะตัวเน้นเลยค่ะเข้าตัวเน้นบน บนเข้าติ่งตรงตรง ศูนย์หกเพิ่นให้ศูนย์หกหนึ่งเนาะก็เข้าไปที่ศูนย์หกสามารถตัดเล่นเป็นสองตัวเล่นได้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เลขลับสายซอเบียค่ะ แล้วก็จะมีเซียนลับค่ะเซียนลับเข้าเลขวิ่งวิ่งวิ่งทุกงวดเข้าทุกงวดค่ะยังไม่พลาดนะคะเลขวิ่งเลขวิ่งเข้ามานี่บ่ค่อยได้เคยพลาดเลยค่ะสาที่เอ่อ ที่ซอเบียเห็นเนาะเอาแนวทางมาก็คือมาปล่อยของสองซอเบียนี่รอบที่สองนี่คืองวดที่สามค่ะเข้ามางวดสองงวดติดแล้วสามารถเลขวิ่งเนาะค่ะวิ่งเข้า อันนี้ นี่ค่ะ วิ่งไปที่สามกับหกค่ะ อ่าไอเลขไอสามตัวบนก็มีอยู่ห้าหางค่ะ มีห้าหางเนาะ นี่ค่ะ ก็เอาแต่ตัวเน้นเนาะเดี๋ยวซอเบียจะอ่านแต่ตัวเน้นเนาะ เน้นไปที่ ห้าหกเก้าค่ะสองตัวเน้นอยู่ที่หกสามค่ะ วิ่งวิ่งนี่ จะบ่มาน้ำกันบ่คือเพิ่นคือจับคู่ให้กันวิ่งสามกับหกเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือเลขลับ เลขลับเซียนลับเนาะค่ะเลขเซียนลับ อ่าเลขวิ่งเพิ่นบ่ทันได้เคยพลาดค่ะ ยังไม่เคยพลาดเนาะค่ะ เซียนลับยังบ่ทันได้เคยพลาดเลยตั้งแต่ที่เห็นมา วิ่งเข้าตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าลาวเนาะค่ะลาวลาวพัฒนาจังซี่นะคะก็บ่ทันได้เคยพลาดค่ะ เพิ่นก็มีแนวทางลาวมานำเดี๋ยวทางซอเบียก็จะเอามานำเสนอเนาะค่ะ ผู้ใดก็คือสนใจติดตามเนาะค่ะ ติดตามไว้เนาะค่ะลาวหรือว่าจะให้ตามฮานอยเพิ่นเพิ่นก็ปล่อยฮานอยคือกันก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะว่าให้ไปตามฮานอยเพิ่นแหน่เดี๋ยวซอเบียจะไปตามฮานอยมาลงให้เนาะค่ะ แล้วก็เอ่องวดมีงวดหนึ่งซอเบียบ่ได้ลงอีหลีเลขลาวแตกสามโตอู้เสียดายหลายเพราะว่างวดนั้นซอเบียเดินทางเนาะอันขี่รถหั้นนะก็เลยบ่ได้อันไลฟ์สดไลฟ์หยังก็เลยอันพลาด ขอโทษหลายๆซอเบียพลาดเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปซอเบียจะบ่ให้พลาดสักงวดเลยค่ะ เดี๋ยวจะลงให้คลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งทุกคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งเนาะค่ะ ฝากติดตามให้ด้วยนะคะซอเบียพาโชคค่ะ อันนี้ก็คือเลขเซียนลับเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์วัดป่าก็ได้ไปแล้วเนาะ ก็จะมีเลขฝัน เลขซอเบียฝันเนาะ ฝัน ฝันว่าได้เห็นหมู่เก่า เห็นหมู่เก่าตั้งแต่สมัยเรียน อันนี้ฝัน ฝัน อันนี้ไปเบิ่งในทำนายฝันเด้อค่ะทำนายฝัน เอาตัวเลขจากทำนายฝันมา หรือจะเอาไปพศเกิดของซอเบียไปเบิ่งนำแนมก็ได้ค่ะ ศเกิดสองห้าสามหกค่ะ อายุสามสิบปีเนาะค่ะ อย่างย่างสามสิบเนาะยี่สิบเก้าย่างสามสิบค่ะ นี่ค่ะเลข อันนี้คือหนูไปเบิ่งทำนายฝัน ทำนายฝันเพิ่นก็บอกว่าเจอ อ่าเห็นหมู่เก่ากะไอ้ดีค่ะ ดีอ่าเสี่ยงโชคก็ดี เพิ่นบอกว่าดีทุกอย่าง ลงทุนจะลงทุนเฮ็ดธุรกิจก็ดี จะลงทุนอ่าทางตัวเลขก็ดี เพิ่นว่าจั่งซี้มีมีโชคมีลาภทางตัวเลขเพิ่นว่า นี่ล่ะค่ะตัวไอ้ซอเบียก็เลยเอามาเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะ นี่แนวทางของซอเบียซอเบียฝัน ฝันว่าได้พ้อหมู่เก่าตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ เดี๋ยวนี้อะเพิ่นอยู่ต่างประเทศ ก็ไปเห็นเพิ่นอยู่ต่างประเทศแต่ให้เอ่อแบบว่าท่าทางแบบว่าก็ยังเหมือนเก่าอยู่น่ะแหมค่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนก็คือตัดผมสั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่จั่งซี้น่ะแหมค่ะ อ่า อันนี้ก็คือ อันนี้ไปทำนายฝันเบิ่งในทำนายฝันเนาะก็เลยจับตัวเลขออกมา แล้วก็มาเพิ่มเติมก็คือพศเกิดเนาะค่ะ แล้วก็อายุเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือของของซอเบียฝัน ลองลองลองเบิ่งเนาะค่ะ เป็นเป็นแนวทางเด้อค่ะ ซอเบียเอามาเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะเฮากะบ่ฮู้เนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะออกตัวใดเนาะ ก็คือเอาไปแนม เอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ เอาไปเป็นแนวทาง เอาไปคิดใส่กับตัวเลขของเจ้าของว่าเออตรงกันบ่ หรือว่า อ่ามั่นใจในตัวแอด ที่แอดไปหามาให้ ก็จัดเลยค่ะ <laughs> จัดเลยเนาะ อ่าเฮาก็สิได้ปังๆไปด้วยกัน อ่าเลขอาจารย์วัดป่าก็มีแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็คือเพิ่นเน้นโค้งสุดท้ายเพิ่นเน้นให้ ของอาจารย์วัดป่า นี่ค่ะ แปดสามเก้า สามสองเพิ่นเน้นที่สามสองเนาะค่ะ สามสอง เน้นที่สามสองขออนุญาตได้ค่ะ เฮ็ดวงกลมแดงๆให้ เพิ่นเน้นที่สามสองค่ะ นี่ตัวบนเพิ่นเน้นที่สามเก้าสองตัว นี่ค่ะ วิ่งเพิ่นก็ให้ เพิ่นบอกว่าแต่บ่ได้ลงเนาะค่ะ ขอเอามาบอกในคลิปนี้ก็ได้ วิ่งบนสาม สามบนค่ะ วิ่งสามบนเนาะค่ะ คืองวดเมื่อกี้เพิ่นบอกวิ่งหกบน วิ่งไปเลยค่ะ วิ่งล้านเป็นละวิ่งได้ วิ่งล้านได้เป็นล้านเพิ่นว่า ก็คือ อันนี้ละค่ะ กับ งวดนี้เพิ่นให้วิ่งสามเนาะค่ะ วิ่งสามบน ล่างเพิ่นบ่ให้ค่ะ เพิ่นให้เพิ่นให้สามบน เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะอ้าวเดี๋ยวสิได้ไปลงคลิปไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบ่ถึงทันเวลาเนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะคะ อ่ามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย